สวัสดีครับ วันนี้พบกับสามหนุ่ม
สามหนุ่มสามหนุ่ม
ไทยบ้าน ไอกาอิครับผม วันนี้เหลือแค่3ครับเมื่อวาน4วันนี้เราก็จะมาทำฐาน ขอบสนามด้านหลังนะครับผม เพราะว่าอีก3ด้านนั้นเราได้ยกเสาปูน กั้นไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
วันนี้เราจะมาเล่นปูนนะครับ
วันนี้จะเล่นปูนครับผม โดยการก่ออิฐบล็อก ด้านหลังครับ ช่างกีจะเป็น คนนำทีมครับผม
ครับผม วันนี้เราจะ
วันนี้จะเสร็จไหมช่างกี
น่าจะเสร็จครับ
ฮะ
ตรงนี้นะ
ตรงนี้นะ <laughs> ด้านหลังใช่ไหม
ต้องรอติดตามกันเรื่อยๆครับ
ถ้าฝนไม่ตกนะ
ใช่ครับว่า
แต่เริ่มครึ้มมาแล้วนะวันนี้
จะ ได้ถึงไหน
นี่ครับคือแนวนี้ครับที่เราจะ กั้นอิฐบล็อกเพื่อกันทรายครับผม อันนี้ก็ได้ว่าได้ขึงเส้นเอ็นไว้แล้วครับผมเป็นแนว
เอาแซ่นี่ได้ปะแซ่น้ำได้ปะ พ่อดิ
ครับเพราะหล่ะแซ่น้ำได้เลย
แซ่ยังไงเอามันแซ่ตรงกลาง
ขวด อันนี้ครับกำลัง
จากประสบการณ์ที่จบ เกษตรมา
เรียนเกี่ยวกับอะไรครับเกษตร สื่อสารมวลชนใช่ไหม
เกี่ยว
มวลชนมวล
กับมวลชนมวลครับ
วันนี้ก็มีพี่เจมส์ช่างกี่แล้วก็ช่างชิดนะครับ พี่เจมส์ก็
วันนี้วันเสาร์นะครับแต่ผมก็ยังแปลกโรงเรียนนี้ มาโรงเรียนกันด้วยครับ
อ๋อสอบถามทางอาจารย์แล้วครับเรียนชดเชยโควิดครับ
อ๋อผมก็ว่าอยู่วันนี้วันเสาร์แต่นี่เป็นขั้นตอนการผสมปูนนะครับ เราต้องคนปูนกับทรายให้เข้ากัน แล้วก็เอาแช่น้ำไว้ แล้วก็จะคนให้มันเข้ากันไป
มาไปก่อนบ่
ครับมาไปคือเขาเลยนะพี่
มันซึม มันซึม
สอบต่อไปเจ้าซับเด้อแล้วเราแบกไป มึงเจ้าว่าซับมึงไหนซับกลาง
รับได้ก็ได้กัน
ซับกลางแล้วมันผสม ไว้คือว่าซับกลางเอาไว้ครึ่งนึงแล้วมันเป็นจังสันนี่ปะเนี่ย
ซับกลางแล้วมันเฮียเบิดเลยเหรอพี่ พ่อเลยกี่
กะมา20 ปี
ครับผม ก็การก่ออิฐบล็อกก็จะประมาณนี้ครับผม ดูฝีมือช่าง จากบริษัทโฟฟันเซนไดส่งตัวมา ตัวเต็งเลยนะครับคนนี้ช่างกี
เต็งเลยครับ ครั้งแรกเลยครับ
นี่ครับเราก็จะได้ประมาณนี้ไปเรื่อยๆครับผม
ทั้งเต็งทั้งตด ทั้งเต็งทั้งต้น
นี่ครับอันนี้เป็น ช่างกีนะครับ กำลังก่ออิฐบล็อกอยู่
สวัสดีครับ
วันนี้คิดว่าจะเสร็จไหมช่างกี
น่าจะเสร็จครับ ก็เอาให้เสร็จครับ
ดูมองฟ้าก่อน
<laughs> ก็ดูบรรยากาศด้วยนะครับ
ช่างกีมองฟ้าก่อน อุปสรรคมีอะไรบ้างครับช่างกี
ฝนตกหลักๆคือฝนตกครับ
ไม่ตอนนี้ดูดิว่ามันเป็นยังไง
ดูนี่แหละครับ
การทำร่องมันจะเหนียวมากครับเวลาเอาจอบขุดหรืออะไรขุด ต้องใช้จอบขุดออกก่อนรอบนึงแล้วก็ใช้ กำลังคนคือใช้เท้าเหยียบให้มันเป็นร่องเรียบๆครับแล้วก็โรยทรายอีกทีหนึ่ง มันถึงจะแบบปรับระดับได้ครับผม ไม่งั้นก็จะเหนียวติด อิฐบล็อกครับผม ช่างกีทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือ ทำอะไรวะลบเหลี่ยมครับ
อ๋อ
ลบเหลี่ยมปูนให้มันลบเหลี่ยมทีนี้เราก็จะฉาบ
ฉาบ
แล้วมันก็จะสวย
ด้านนอกด้านในเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เวลาเด็กมาโดนเหลี่ยมมันก็จะเก็บ อันตรายได้
แก้ว
แก้วครับ
พี่เจมส์ทำอะไรครับน่ะ
ครับเหยียบให้มัน ปรับระดับครับ
ให้ไม่ให้มันแน่น
ให้มันแน่น แล้วเอาทรายมาโรยแล้วก็ก่ออิฐบล็อกครับ
นึกว่ายำจีซอน
กำลังหาที่ซ่อนอยู่
จีซอนคืออะไรพี่เกม
ไม่รู้เหมือนกันเป็นแมลงชนิดหนึ่งครับรับประทานอร่อย
แซ่บอยู่บ่
แซ่บครับคั่ว ทอด ไปกับแก้มข้าว อร่อย
ครับผมเพราะว่าดินมันจะเหนียวมากครับมันจะ
ครับมันเหนียวมันถ้าไม่เหยียบไม่ได้
ยาก ในการปรับระดับต้องเหยียบให้มันแน่นก่อนแล้วโรยทรายอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับเราก็จะโรย ตามเป็นร่อง โดยที่เราเอ็นวางไว้แล้ววาง จับระดับไว้เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้ ทำขอบด้านหลัง ก็ได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับผม วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าวันนี้แดดออก แล้ว ช่างกีผู้ชำนาญการเขาก็เร่งมือทำอยู่ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ได้ ทำขอบด้านหลัง ก็ได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับผม วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าวันนี้แดดออก แล้ว ช่างกีผู้ชำนาญการเขาก็เร่งมือทำอยู่ครับ
แบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้
วันนี้ รองผอ.เขาได้เอาเพลงมาให้ฟังด้วยนะครับ
Oh baby
เจ้าเพลงเอาเครื่องเสียง
มีเครื่องเสียงมาให้ฟังด้วยครับ อันนี้จะเป็นเพลง cover นะครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์ครับผม
ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครเคยเข้าตาแค่อยากจะบอกให้เธอรู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเพราะเธอไม่เหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะ
รองพออยากให้ ช่างคลายเครียดครับ เพราะว่าทั้งโดนแดดโดนฝนครับแต่ละวัน ไม่ฝนตกก็แดดครับ
คนอื่นจะเป็นยังไงไอ้ฉันเองก็ไม่รู้ที่รู้คือฉันรักเธอ รู้ ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ โอ้โห จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้ จะเอาคนนี้ Oh baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
เฮ้อย่าเพิ่งขยับเด้อ
Yo เอยเอย เมื่อเธอมีเขา
บ่ต้องห่วงว่ามันสิเป็นจั่งใด
แล้วจะจงฉันไว้ทำมาเพื่อเพราะอะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจ ฉันก็ขอจากไกลแบบมีซี ลิงเมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสมแบบไว้กินมาแล้วสันติ
ให้มันมีช่องว่าง
เมื่อความสัมพันธ์ที่ตันจะเรือแบบนี้จะหนีก็เฝ้าหนี
เวลามันติดแบบนี้มันมีช่องว่างนะ
เมื่อเธอมีเขา
ตอนนี้คือมันยังไม่ตรงนะครับ
แล้วจะจงฉันไว้ทำมาเคือเพราะอะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไกลแบบนี้สิ
ข้างบนข้าวโพด นาน
แรงดีครับแรงดี
เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำสมแบบไว้กินแน่นอนสันดี เมื่อความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้จะหนีก็ฟ้าวหน
โอ้ย
ี แต่บอกให้ฉันไม่อ่อนสอน Shut up, child. Shut up, child. เอ้ย
น้ำผักน้ำไหลๆสีซอยเย็นขอบ นะครับ พื้นที่ปูนเราจะได้เยอะเพิ่มขึ้นครับ
ถ้าเธอยังไม่เลิกงอน ดูแล้วเธอก็คงไม่กล้า
เดี๋ยวอันนี้โต๊ะตามหลัง
ต้องโดนสักที จะได้หายงอน บางทีก็ไม่เข้าใจเป็นอะไรอยู่ดีเงียบไป คล้ายว่าเธอจะงอนต้องการอะไรนะจะบอกฉันคิดไปเองตลอดเลย
ถ้าเอาข้างบนมัน
งั้นช่วยจำไว้หน่อย
สิบ่ตรง
ละกันคนดี
เพราะว่าเขาสิต้องคอยปั๊มนั่นปั๊มนี่ปั๊มไปปั๊มมาบ่ต้อง
ฟังฉันที เธอคือทุกอย่างของฉันในตอนนี้ ลมหายใจที่มีฉันก็ให้เธอไปหมดแล้วถ้าเธอยังไม่เลิกงอนดูแลเธอก็คงไม่คลาต้องโดนสักที จะได้หายงอน ทำตัวแบบเนี้ยมันน่าโดนจังในเลขบัญชีจะได้โอนตังนิดหน่อยให้เธอไว้คลายเหงาไม่อยากให้เธอต้องอายเขา เธอทีที่ไม่เคยวางเงินคู่ใครแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ยังต้องการเป็น
ได้หลายๆเลยเออ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ